นิทานเรื่องหยดน้ำผจญภัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหยดน้ำอยู่หยดหนึ่ง มันเป็นหยดน้ำที่แสนธรรมดาธรรมดา เหมือนกับหยดน้ำทั่วๆไปบนโลกใบนี้ เจ้าหยดน้ำหยดนี้อยู่รวมกับเพื่อนๆหยดน้ำเยอะแยะมากมาย หยดน้ำทุกหยดอยู่รวมกันมาเนิ่นนาน โดยที่ไม่รู้เลยว่า วันหนึ่ง เมื่อเจ้าพระอาทิตย์ดวงใหญ่ส่องแสงลงมา มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าร่างกายของพวกเรากำลังจะเปลี่ยนไป กำลังเกิดอะไรขึ้น ปิ้ง ฮ่า เจ้าหยดน้ำทั้งหลายได้กลายมาเป็นเจ้าก้อนเมฆกลมปุ๊ก สวัสดีจ้า เธอก็เป็นก้อนเมฆเหมือนกันเหรอ ใช่ๆ เราก็เป็นก้อนเมฆเหมือนกัน พวกเรามาจากหยดน้ำ จริงเหรอ เธอสนใจอยากมารวมกับพวกฉันไหม
ถ้าเธอว่าอย่างนั้นก็เอาสิ ฟังดูน่าสนุกดีนะ เราลงมารวมตัวกันเถอะ
ก้อนเมฆทั้งสอง ค่อยๆ รวมกันรวมกัน จนมันกลายเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่มากขึ้น จากนั้นเจ้าก้อนเมฆยังมีก้อนเมฆอีกหลากหลายมาขอรวมตัวกับมันด้วย
ร่างกายของมันค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นเข้าไปอีก ฉันว่าตอนนี้พวกเราตัวใหญ่กันมากๆแล้วล่ะ ฉันว่ามันคงได้เวลาแล้วล่ะ ที่พวกเราจะ โอ้ ดูสิ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว เย็นสบายจังเลย ฝนตกแล้ว และการผจญภัยของเจ้าหยดน้ำก็จบลง ไว้เราไปผจญภัยด้วยกันอีกนะ <laughs>